ผลบุญ ครับเมื่อท่านเจ้าภาพ
จ๋า เดี๋ยวดิ
จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านประนมมือขึ้น สำรวมกายวาจาใจ อธิษฐานเสร็จแล้วก็ปักได้เลย นึกถึงเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีที่เราอาศัยสถานที่แห่งนี้อยู่ แผ่นดินที่เราเหยียบอยู่นั้นพระพุทธองค์บอกว่า กองซากศพ ทับกัน อยู่ประมาณ ห้าคืบพระสุคตหรือหนึ่งรถสิบล้อ ฉะนั้นเรามาปลูกที่อาศัยเราเขาอยู่ จะต้องทำบุญอยู่เนืองนิด ถ้าไม่งั้นชีวิตจะพลาดได้ อธิษฐานก็กราบลงสามครั้ง มีหนังสือก็เปิดหนังสือเป็นหน้าเจ็ดสิบแปด เราต้องทำวัดเย็นซะก่อน ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง อาจจะสวดไวหน่อย วันนี้ ท่านต้อมมาด้วยใครเป็นญาติท่านต้อมยกมือดิ โอ้โห
การยกมือสิการ การไม่ยกมือ การไม่ยอมยกมือ
เปิดไปหน้าเจ็ดสิบแปดนะ ต้อมไปอยู่โน้นก็ ก็ดีเรียนหนังสือตั้งใจ พระสิบหกรูปเน้นเจ็ดสิบรูป เปิดไปหน้าเจ็ดสิบแปด โยโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยาสะภควโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภควันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสกาเรหิยะถาระหังอาโร ปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนปันเตภควาสุจิระปรินิพุตโตปิปัจจิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเรทุกตาปนาการโพเตปฏิกันหาโต อัมมากังติคารตังหิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธัมมยังบุตตัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมะการันเจวะพุทธานุสตินยัญจักโรมาเส
นะโม